โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เข้าสู่ Morning Talk กันอีกแล้วนะครับ ก็ตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะ ซึ่งคิดว่าน่าจะพอเป็น mindset ที่สำคัญให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor กันด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับเอ่อวันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ยในยามเช้าตอนนี้นะ ซึ่งแดดก็เปรี้ยงเลยนะ คุณจะเห็นว่าเงาหน้าผมนี่แบบ เออ ค่อนข้างหนาเลยพอสมควรนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้แดดมันเปรี้ยงนิดนึง นะครับ คือออกมาประมาณแปดโมง แปดโมงเช้านะ แต่ว่าแดด จัดเลย หนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำนั่นคืออะไร ก็คือว่าวันนี้เนี่ย ชีวิตของ คนเราเนาะ จะเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยขนาดไหน คุณจะเก่งได้ขนาดไหน หรือคุณจะมีสิ่งที่คุณต้องการได้มากน้อยแค่ไหน ความอยากได้อยากมีอยากเป็นของคุณเนี่ย มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้หรือเปล่า นะครับ มันไม่ได้ขึ้น กับใครเลย แต่มันขึ้นกับตัวคุณเองนะครับ ว่าวันนี้คุณรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเอง หรือการกระทำของตัวคุณเอง หรือสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็น คุณรับผิดชอบมันแค่ไหนนะครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้นะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณรู้คิดว่า เอ่อคุณมีฝันอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย นะ ระดับอาจจะบางคนอาจจะอยากมีแค่หลักล้าน บางคนอาจจะอยากมีสิบล้านร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ยคำถามที่สำคัญมันก็คงต้องถามอะครับว่า แล้วไอ้ความอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่คุณคิด หรือในเป้าหมายเมื่อสักครู่เนี่ย คุณรับผิดชอบมันดีแล้วหรือยัง คุณรับผิดชอบมันแค่ไหน เพื่อให้ได้มันมาเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนครับว่า สิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ย แตกต่าง จากคนที่เขา เอ่อประสบความสำเร็จเนาะกับสิ่งที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ หรือสิ่งที่เขาอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วเขามีมันได้เนี่ย มันก็ต่างกันด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะ จากที่พบเจอผู้คนมาหรือว่าบรรดาอาจารย์ของผมครูโค้ชทั้งหลายอะไรเงี้ย ก็พบเจอแค่ข้อเดียวเลยครับ นั่นคือว่าเขามีความรับผิดชอบ ในระดับที่ แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ คือไม่ได้บอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รับผิดชอบนะ แต่ต้องบอกงี้ครับว่าความเข้มข้นหรือว่าระดับความรับผิดชอบมันแตกต่างกัน นะครับ คือยกตัวอย่างขึ้นมาแล้วกันเนาะ สมมุติเนี่ยในวันที่ผมเป็นพนักงานประจำหรือว่าสิ่งที่ผมเห็นจากในอดีต ผมก็จะพบเจอว่า คนทำงานประจำซึ่งย้ำนะ นี่ไม่ได้ต่อว่าอะไรคนทำงานประจำนะ แต่แค่ให้เห็นว่าเลเวลมันแตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มัน มันอาจจะเป็นแค่ ใครบางคน แต่ใครบางคนที่ผมพูดถึงมันก็ส่วนใหญ่อยู่เหมือนกัน ตรงที่ว่า สมมุติตอนวันที่ผมทำงานประจำแล้วกันเนาะผมก็จะพบเจอนะครับว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมไม่มีเงินเก็บเป็นวันที่ตำแหน่งงานของผมก็ ไม่ได้ก้าวไปไกลแค่ไหนขึ้นมาตำแหน่งเดียว เงินเดือนของผมก็ ไม่ได้พ้น ห้าหมื่น นะครับทั้งที่ทำงานมาตั้ง เจ็ดแปด ปีอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะว่าผมอาจจะไม่เอาไหนก็ได้ เอออาจจะไม่เข้าตาอาจจะไม่เก่งพอไม่เจ๋งพอแต่นั่นแหละครับ คือถ้าวันนั้นเนี่ยผมกลับมาฉุกคิดนิดนึงเนาะว่าเฮ้ย เราทำไมมันถึงไม่ขึ้นวะทำไมตำแหน่งมันไม่ขึ้นเงินเดือนมันไม่ขึ้นตาม expectation ที่เราคาดหวังไว้ นะครับคือมันขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิน ห้าหมื่น ทั้งที่ทำงานมาแปดปี นะครับแล้วก็เราก็มานั่งคิดนะว่า ถ้าเรากลับมาทบทวนตัวเราเองจริงๆนะณเวลานั้นนะมันอาจจะมีคำตอบก็ได้นะว่าจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เราอยากได้ว่าเออจะทำไงให้เงินเดือนเราขึ้นจะทำไงให้ตำแหน่งงานของเราขึ้นจะทำไงให้หน้าที่การงานของเราดีขึ้นเนี่ยปะหรือจะทำยังไงให้วันนั้นเนี่ยเราเป็นคนที่มีเงินเก็บมากขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ย มันคือ สิ่งที่ผมรู้ตัวเลยว่าวันนั้นผม ไม่เคยคิดถึงมันเลยนะ เออซึ่งพอเราไม่ได้คิดถึงมันเราก็ไม่มีมัน เนี่ยออกปะแต่ตรงกันข้ามครับในวันที่ผมลาออกจากงานประจำเนี่ย เราเริ่มต้องใช้ชีวิตอีกแบบนึง เราต้องปลุกตัวเองขึ้นมาทั้งที่วันที่เราทำงานประจำเราโคตรขี้เกียจเลยไม่อยากจะตื่น นะเอ่อวันที่เราลาออกมาชัดเจนว่าถ้าเราอยากมีรายได้เนี่ยเราก็ต้องวิ่ง หางานสร้างงานขึ้นมา ให้ได้นะรับจ็อบต่างๆแต่มันไม่เหมือนกับวันที่เราทำงานประจำว่าเออเจ้านายมาป้อนงานให้เราเลย เนี่ยออกปะมันไม่ใช่งานที่เราคิดขึ้นมาทั้งหมดเพื่อสรรสร้างให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้ามันคนละแบบกัน นะครับซึ่งแน่นอนครับเวลาที่คุณหางานเองสร้างงานขึ้นมาเองเนี่ยโอ้มันใช้ทรัพยากรใช้พลังงานใช้สมองมากกว่าตอนที่คุณได้รับงานมาแล้วก็ทำซะอีก นะ เออในขณะเดียวกันเนี่ย วันที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะเก็บเงินขึ้นมาให้ได้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าวันที่ทำงานประจำเนี่ย วันนั้นผมก็เต็มไปด้วยหนี้สิน มันก็กลายเป็นว่าเราไม่สามารถ เก็บได้อย่างที่คิดเพราะว่าวันทำงานประจำเนี่ยต้องบอกว่าฝันแค่ล้านแรกผมยังไม่มีปัญญาทำเลย เนี่ยออกปะเออแต่พอ เราลาออกมาเนี่ยเอาตรงๆนะ บางทีความฝันไอ้หลักล้านเนี่ย มัน ไม่ได้คิดไปนานแล้วมันลืมไปนานแล้วแต่ด้วยความที่มันทำงานหนักมากมันคิดงานหนักมากมันสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เออหนักจริงๆมันรับผิดชอบทุกอย่างไม่มีงานก็ต้องวิ่งหางานไม่มีเงินก็ต้องวิ่งหาเงิน มันไม่มีใครมารับผิดชอบแทนคุณหรือจะมาป้อนทุกสิ่งทุกอย่างแทนคุณเหมือนกับที่พ่อแม่เราเคยป้อนหรือครูบาอาจารย์เขาป้อนหลายสิ่งหลายอย่างในองค์ความรู้นะแต่อันนี้คือเราอยากได้อะไรต้องหามาเอง อยากมีอะไรต้องสร้างมันขึ้นมาเอง เนี่ยออกปะแต่สุดท้ายมันก็กลายไปว่าเออด้วยความรับผิดชอบของเราที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายมันก็ทำให้เรามีในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น เกิดขึ้นได้ นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเนาะที่ผมเล่าให้ฟังว่าเออวันที่ผมใช้ชีวิตแบบพนักงานประจำกับวันที่ ผมออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่า ความรับผิดชอบเราไม่เท่ากัน ซึ่งพอความรับผิดชอบไม่เท่ากันเนี่ยมันก็เลยส่งผลครับให้ผลลัพธ์ที่มันออกมาแตกต่างกันด้วย กลายเป็นว่า เลเวลของความรับผิดชอบเนี่ยณวันที่ผมลาออกมามันสูงกว่าวันที่ผมทำงานประจำ ทุกอย่างมันก็เลยเป็นไปในทางที่เราพึงพอใจมากกว่านั่นเอง นะครับคำถามที่สำคัญไปกว่าคือ วันเนี้ย คุณมีสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่หรือเปล่า แล้ว คุณกำลังใช้ชีวิตหรือลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณ เข้าใกล้กับการได้มันมาแล้วหรือยังหรอครับ หรือพูดง่ายๆครับ คุณคิดว่าระดับความรับผิดชอบของคุณนะสูงพอที่คุณควรจะได้มันมาแล้วหรือยังถ้ายังนะครับ ลองถามตัวคุณเองครับว่า คุณจะรับผิดชอบกับชีวิตของตัวคุณเองอย่างไง การกระทำของตัวคุณเองอย่างไงครับ เพื่อให้สุดท้ายอ่ะ คุณได้ในสิ่งสิ่งนั้นตามเป้าหมายของคุณนะครับอ่ะก็ สำหรับ Morning Talk วันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอนะ เออก็มาแชร์และแบ่งปันมุมมองประมาณนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็แล้วกันเนาะแล้วอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะผ่านการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Ball Happiness Investor หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วย นะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกัน บ๊ายบายนะครับผม